ลองทำกล้วยเป็นแผ่นแบบนี้และลองกินดู รักษาโรคได้นะครับ กล้วยทำแบบนี้รักษาโรคได้ ถ้าเราจะใช้ประโยชน์จากกล้วยดิบ ในการรักษาโรคเราจะนำกล้วยดิบมาทำแบบนี้กันเลยครับ เมื่อเราได้กล้วยดิบแบบนี้แล้ว เราจะหั่นให้เป็นแว่นบางๆเลยครับ แล้วเรานำกล้วยดิบที่เราหั่นเป็นแผ่นบางๆครับนำมาวางเรียงแบบนี้เลยครับ เราจะต้องเรียงให้เป็นแผ่นคลายแผ่นมันแบบนี้นะครับ
อย่าให้ซ้อนกันเด็ดขาดครับเพราะว่ากล้วยดิบจะไม่แห้งนั่นเองครับ
เสร็จแล้วนำมาวางตากแดดสักประมาณ3แดดนะครับ หลังจากที่เรานำกล้วยดิบไปตากแดด 2-3 แดดนะครับตอนแดดจัดๆกล้วยดิบก็จะแห้งแบบนี้เลยครับ และกล้วยดิบแบบนี้มีประโยชน์ต่อเราในการรักษาโรคอะไรได้บ้างกล้วยดิบแบบนี้นะครับจะช่วยรักษาโรคกระเพาะโรคลำไส้รวมทั้งโรคกรดไหลย้อนได้ดีมากเลยครับนำไปแชร์และบอกต่อกันได้เลยครับกล้วยดิบแบบนี้นะครับมีประโยชน์มากมายนำไปกินได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหักให้ดูว่ากรอบขนาดไหนนะครับเห็นไหมครับกล้วยดิบแบบนี้จะมีความกรอบมากไม่แข็ง ไม่ว่าจะเป็นคนแก่คนหนุ่มคนสาวหรือแม้กระทั่งเด็กก็รับประทานได้นะครับหรือกินได้เห็นไหมครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับและผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับจากการใช้กล้วยดิบไปรักษาโรคในตัวเรานะครับกล้วยดิบแบบนี้เมื่อเราตากแดดแล้วหมดความฝาดเลยครับความฝาดของกล้วยดิบจะไม่มีเลยครับแต่จะมีความมันเข้ามาแทนที่ครับ สำหรับกล้วยดิบแบบนี้นะครับเมื่อเราตากแดดเสร็จเรียบร้อยแล้วเรากินไม่หมดนะครับเราเก็บใส่ถุงและมัดยางให้แน่นเลยครับหรือถ้าใครจะเก็บแบบนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ผมเก็บแบบนี้และใช้กินอยู่เป็นประจำเลยครับ รักษาโรคลำไส้ทำให้เราไม่ปวดท้องนะครับโรคกระเพาะก็หายรวมทั้งโรคกรดไหลย้อนก็ดีมากเลยครับนี่ครับ อย่าให้น้ำเข้าได้อย่างเดียวครับ เก็บได้นานในที่ร่มเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ และคลิปนี้ผมนำเสนอวิธีการใช้กล้วยดิบรักษาโรคในตัวเรานะครับ อย่างเช่นโรคกระเพาะโรคลำไส้เป็นแผลนะครับ รวมทั้งโรคกรดไหลย้อนก็รักษาได้นะครับ ลองนำไปใช้แชร์ต่อหรือบอกต่อได้เลยครับ